คะไปจองคอร์ส สาขาบางนาได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่บอสเคยบอกไหมคะโอ้ได้ครับได้ครับแชร์ไปสารคดีคนรักงูสิงแล้วค่ะพนะโอ้ย คือมันจะสร้างแถวย่ายอันนี้แหม
ผู้ใหญ่อะบอกเล่าหน่อย
บอกเลยพนะแชร์ไปสารคดีคู่รักของโลกแล้วค่ะพนะ ผู้เล่นนี่ นิวนัตตี้โอ้ย แช่ผิดกลุ่มบจาพวกเจ้าดองแช่ไปอัน ชมรมคนรักงูสิง มูเจ้าต้องแช่ไปคมชมรมคนรักงูสิงมูเจ้าสิมาแช่ไปสารคดี คนรักของโลกอีหยัง
เปิดแอร์ไหม
เปิดกระดีห่อนคักห่อนเนี่ย คนมีเงินมันอยู่กันแบบนี้ติยูห่อนเอาจังสี่ติแต่ของว่ามักแอร์จะเปิดให้คนอื่นอยู่วะติ มันศูนย์แท้ น้องอยู่ได้ยังกินผู้ใดเธอ น้องน้องหยดกินหยังวะนะผู้ใดนี่
ผู้ใด คือปากดีแท้
น้องหยดกินหยัง
สาวแหล่สาวแหล่นะให้ให้แม่บ้าน ทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
มึงต้องบอกเรื่องอื่นเลยน้องหยดได้ยังกิน
นี่สาวแหล่นะครับ สาวแหล่
หน้าฉันไม่แหล่จ้าสาวโยด
อ่าคนคนละสี
สาวโยกบ้านนาเขาบอกว่าสาวโยดบ้านนาอุ้ยทำไมทุกคนเรียกเธออย่างนี้อ่ะสาวโยดพนะ
คุณคุณหมอเอาขาไก่ไหมคะ
ไม่เอาครับขอบคุณครับ
สาวโยดกินอย่างพี่พี่สุกัญญา เอ็มที กำพันอย่างน้อยบัดเนี่ย แอนมันเบิ้งเลยแอนมันเบิ้งแล้ว แอนอรดีแอนอรดีกำลังรับชมอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะแชร์โพสต์พี่ไปชมรม คนรักงูสิงเกี้ยวกันนะ เมื่อกี้โทรหาคุณบอยศิริชัยมา เมื่อกี้โทรหาคุณบอยศิริชัยเพิ่งวางสายก็เลยมาไลฟ์
ระวังอะไรก่อน ถ้ากันกินอิ่มๆเลยเจ๊
ฉันบอกว่าบอย วันที่ วันที่หกที่เจ็ดนัดกับแอนกินข้าวเด้เธอไม่อยู่ นั่งเลยว่า พากันยันลงไปกะคัก กินลงไปกะคักเห็นมันตายมันท้องแตกตายพะนะย่ำข่อยบอยูพะนะเลยว่ามึงอยากรับงานสแตกอีหยังวางสิ ข่อยได้รับเขาไว้แล้วตอนข่อยเถียงกันข่อยกับว่าอยากให้ว่างข่อยกับไปรับงานสอนพะนะอุ๊ยเธอฉันหลุดปากว่าตอนเขาเถียงกันตอน เป็นอย่างบ่นี่ บ่เป็นอย่างดอกตีเนาะ
บ่หรอกดีกันแล้วเนี่ย
เอาเพิ่นดีกันเราเตี๋ย เอาเพิ่นดีกันเราติโอฉันก็บอกหูเรื่องเด้นี่เพิ่นพิดกันติเด้อนี่เพิ่นงอนกันติเด้อนี่เธอ โอ้ยบอกแน่บอกแน่ว่าอย่าเขียนกันโดนหลายเด้อพวกพี่ก็ว่าเกินสองอาทิตย์
ดีกันแล้ว แม่นเข้าเกินสองอาทิตย์นี่เนาะ
อืมจากว่าละจากสองเดือนกูอยากหัวตัว พูดไม่ได้นะแอนนะมันมีมากกว่านั้นนะที่คุยกับน้องนะแต่พูดไม่ได้หรอกเพราะไม่แบบสบายเฮ เพราะอะไรสดอยู่เขาเสียว่าน้องเรื่องน้องเขามาหาขายกินอย่ามาหาว่าข่อยเด้อพี่น้องข่อยบ่เหรียญบ่หัวเด้อ ฝ้าวมาถอนวันที่หกที่เจ็ดเนี่ยนะสิกินยังเซ็ตไว้ถ่า จะกินอะไรได้ไปซื้อไปให้ว่าเฮ็ดดอกจะซื้อไปให้ ต้องไปเด้
อืม
เพราะว่าบ่ได้พอหนาโดนหรอเด้แอนอรดีนี่
รีแมทเหรอ
รีบแมนเฮาเตะ
รีแมทเท่าแหละ อย่าไป
มึงอยาก มึงอยากนัดยุดโลกบ่ล่ะอีกจักครั้งบ่ล่ะกูอยากหัวตัวมึงจะได้โศกเลยบัดนี้ กูบอกเด้อการตายว่าเป็นการนอนพักผ่อนเด้อหนู
อย่าไปหา อย่าไปหาผิดกันอันต้อนหนาเพื่อนอีกเด้อกูอย่าอายคน
แอนบอกว่านานมา
เศร้าเด้อมีเถื่อเดียวเด้อเอาเถื่อเดียวบ่ขอแบบนั้นอีก อย่าอาย
เฮ้ยขอบคุณสำหรับดาวนะครับพี่เคนบอก แอนอยากกินอะไรพี่จะซื้อไปให้ พี่จะต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยพี่สองคนนี้นี่ แล้วว่าจะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วย
เอาเธอลองบอกเรื่อง location มึงก็ดู
location มึงส่งให้กูแล้วมึงก็ไปโพสต์ค่ะ
ปกติคือมึงต้องขอโลกูกูก็แชร์ให้
กูไม่เคยขอโลมึงค่ะ
แล้วครั้งนี้กูก็เลยอ่ะในก่อนที่มึงจะขอกูก็เลยรู้ว่าหน้าที่กูต้องทำอะไรก็คือแชร์โลให้มึงมึงจะได้สบายใจเพราะว่า
ไม่ใช่เลยหรอกถ้ามึงตายกูได้ตามศพมึงถูกประเด็นเนี่ยนะมันไม่ได้ยากโกติกตึงไม่ได้ยากตำรวจตำรวจในการค้นหาสัญญาณมือถือ
ไปรีส่งรีสอร์ทได้ก็ต้องบอกว่าบอก
มึงก็ต้องบอกก่อนบอกห้องน้ำ
โอเค โอเคได้
กูศูนย์ มึงเริ่มบอกว่าเขาหูหรอเด้อ มึงคิดว่าการตายคือการนอนพักผ่อนติโอ้โห โย่ กูกำลังอารมณ์ดีๆ เรื่องอัน โน่นนี่นั่นเรื่องชาวบ้านอยู่มึงก็มาลอยกูขึ้นรถเนาะ โม่มวนเถอะ ฉันจะไปหาเพชรพลอยหลานฉันบอกนี่ว่าอันผู้ผาถาม
ผู้พาถามหาหนังแอน
แอนแอนผู้ผาถามอยู่ดีๆก็เดินมาถามป๊าป๊า เมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยพนะ งืดนั่งค่ะเออนักงูจังอย่างมาถาม
นั่งเป็นคนใส่ใจนะ
เออผู้ผาจนแบบ เฮ้ย อันนี้พูดจริงๆนะจนแบบว่าเฮ้ยทำไมผู้ผารู้จักถาม ป๊าป๊าเมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยอีกพะนะ เพิ่นอยากไปเล่นน้ำเพิ่นอยากไปเล่นน้ำแม่ ขอบคุณครับพี่นงนาถ ขอบคุณพี่นงนาถนะครับสำหรับดาวนะครับไม่เหมือนกับบักขวานนะครับบักอุ อุสมากิอะไรเนี่ย เบิ้งกูเคยให้ดาวเห็นกูจักเทีย ผีหย่ำหนามึงเอ้ย เราจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าบ้านต่อบ้านหน้าคนอื่นนะโอ้พอแล้วนะเธอน่ะอย่าแสดงกริยามารยาทที่ไม่ดีนะ
บอกตัวเองจ้ะ
บอกเธอค่ะกูรีบหนีเลยค่ะตอนนี้กูจะเริ่มแล้วมึงกับมึงเนี่ยเริ่มแล้วตอนนี้นะอะ
บอกกันดีบ่บ่พ่อข้าวดอก
มึงกับมักแบบนี้
ไม่ฉันชอบฉันชอบคนพูดจาดี
มึงก็ไปเอาพระ มึงมาค้นบอกมวนมาพระพุ่น อาตมาโยมอยู่หัน คุณแฟนนั่นสั่นได้ทำแม่
ได้เหรอไม่บาปเหรอ
เมื่อมึงศาสนาหมาอยู่แล้ว มึงไปย่านเห็นหยัง
มัน
บาปมันไม่ได้ขี้สร้างสูบยามาตัวมึงไปหายาน โย่
มันบ่บาปก็สิเอาเลยเหรอ
เอาหล่นไหลในขณะนั้นเนี่ยมันมีแห้งไม่ดีกูบอกแดนเซอร์กูว่าหามได้กันหามพิษกันอะไรกันมาเซิ่ง โย่ บอสรักหมอมากนะอย่ามาตัดสินใจแทนข่อยว่าข่อยหักบ่หักในใจข่อยนี่ล่ะ ศูนย์ นั่นขอบคุณดาวเก้าสิบเก้าดวงครับพี่พักคินีน่ะเห็นบอนี่เราเป็นคนหูผู้ดีด้วยพี่พักคินีเนี่ยนี่รูปโปรไฟล์เรางามคักโตแถวต้องเอาถึงเลยงามยิ่งกว่า ฉันเชียร์พี่หมอออกไปเดี๋ยวนี้อัตชัย เลิกติดตามความติดตามหมอกรวินเลย อันนี้ได้กินกันย้อนฉันเด้อนี่ก๋วยเตี๋ยวเด้อสิบอกให้เด้อฉันซื้อมาให้เด้อ
อร่อยมาก
ร้านไหนเอา
ไม่รู้ นอนตุ่นเนาะ
อยากให้พี่ลีตะกับโตเกียวมาเที่ยวขอนแก่นจริงๆหมู่บ้านหมู่บ้านฉันขับรถอยู่อันโตเกียวอัน มาส่งจูบให้ก็ได้จอดรถบอกกับหลานอยู่กัน กลางถนนพี่น้องหมู่บ้าน ตื้อแต่สร้างคักไอ้ที่รูปที่ฉันลงว่ารู้ไหมว่าไอ้บีบอกว่ารู้ไหมว่าไอ้โตเกียวยิ้มเหมือนใคร
อืม
ตอนแรกฉันบอกว่าก็ยิ้มเหมือนเธอไม่ดูดีๆพอพ่อสองวิ มหาสมุทรแมนยิ้มขึ้นมาสมุทรค่ะคนนะ
อืมหนาเพื่อกัน
เออเวลายิ้มคือกันครับ ขอบคุณพี่แอมครับแอม หอมแก้มโอนสองบาทเบอร์ น้องหยดแล้วกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พี่น้องน้องหยดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะทุกคน วันที่หกวันที่หกนะครับ จะมีจะมีศึกวันหยุดโลกที่บ้านแอนอรดีนะครับผม
เธอถ้าถ้าสมมติว่า
โดย เออวางได้
เธอกับฉันทะเลาะกันแล้วก็แอนกับบอยทะเลาะกันต่างคนต่างทะเลาะวันเดียวกันเวลาเดียวกันถ้าว่าจะเป็นแบบไหน
กลัวเขาก็สงข้ามปราสาทกลัวเขาก็สงข้ามเขมร กูบอกเลย มือหนึ่งมือหนึ่งก็ยังดอกอาซิเดตได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โอ้ยอย่าเถียงกันถอนกูเมื่อยสู แต่สำนีกับเมื่อย สำนีกับกินบ่ได้นอนบ่หลับอยู่ น้องกูก็อยู่เรื่องขึ้นเวทีหกทุ่มโทรมาทางก็บอกวิเบาได้บ่นี่ว่าเพื่อนน้องเจ้าของผมผมเบาดอก เดี๋ยวน้องสิว่ากล้าบ่ให้ฟังอีก ต้องให้กำลังใจกันนะทุกคนต้องให้กำลังใจกันนะไม่ได้เข้าข้างใครเลยรับฟังทุกคน ให้กำลังใจกันและกัน พี่ยาดองหายไปนานมากเลยนะตั้งแต่ข่อยเอิ้นซื้อเจ้า เอาดาวเอายังนี่เจ้าหายไปโดนหรอเด้อ ไว้หนาทีเด้อไม่ยยาดองเด้อ ผัวนางมากบ่จ้าผู้ใดน้อบ่เนี่ย ผู้ใดผัวนาง ผู้ใดวะ ทีมหมอเด้อข่อยมือนี่ เออ ทีมกันโหลดเชียร์กันโหลด มูเจ้าคนกันนี่ดอก โอ๊ยบอกขวานเอ้ยมึงมันไปสื่อดาวให้ฉันสิบดวง